สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสามบาทจุดสี่ศูนย์ ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับ ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทจุดสี่ศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบหกบาทจุดศูนย์เก้า ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ราคาท้องถิ่น สี่สิบสามบาทจุดศูนย์เก้า ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคา สี่สิบเจ็ดบาทจุดสี่หก ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ราคาท้องถิ่น สี่สิบสี่บาทจุดสี่หก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็คือราคา สี่สิบเอ็ดบาทจุดสองห้า ราคาส่วนต่างที่ ลบลงที่ ศูนย์จุดสองสาม ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดสองห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดหกสอง ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดหกสอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดหกแปด ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดหกแปด และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบสี่บาทจุดเจ็ดสี่ ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดสี่ นั่นเอง สุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับ